กลมโทนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทผูกเอวได้ด้วยจ้า ต่อไปจ้า ตัวนี้นะคะพี่จ๋าสีแดงเป็นแดงทองนะคะได้ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ใส่ได้ สามสอง สามสี่ เอวที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ใครรับเพียงว่าแดงทองนะคะพี่เอาไปจะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่นะคะ เจ็ดสิบเก้า บาทแดงทอง เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ต่อไปพี่จ๋าตัวนี้สีชมพูชมพูตัวนี้ป้ายอาชาชายไหมคะลูก และประมาณ เอส เอ็ม ใส่ได้ สามสอง สามสี่ โอที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด รับเพียงว่าชมป้ายค่ะรับเพียงว่าชมป้ายนะคะเอาไปจะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่นะคะ เจ็ดสิบเก้า บาทอาชาชายนะคะต่อไปค่ะ พี่จ๋าต่อไป ตัวนี้นะคะสีแดงปาดไหล่ค่ะได้ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ใส่ได้แดงไหล่ค่ะพี่จ๋าตัวนี้ เจ็ดสิบเก้า บาทแดงไหล่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะต่อไปค่ะพี่จ๋าต่อไป ตัวนี้นะคะพี่จ๋าเป็นสีชมพูแขนเป็น ซี ทู ได้ประมาณไซส์ เอ็ม แอล ใส่ได้จ้ะ สามสี่ สามหก เอวอยู่ ยี่สิบแปด สามสิบ นะคะพี่จ๋าครับนะคะเพียงแต่ว่าชมแขนรับเพียงว่าชมแขนหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทชมแขนหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวแยกไว้เปลี่ยนในพี่หน่อยนะคะต่อไปค่ะ พี่จ๋าต่อไปค่ะตัวนี้นะคะพี่จ๋าสีขาวหางปลารัดสะโพกบานไปเป็นหางปลาได้ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ใส่ได้ติดเปื้อนติดเหลืองติดสีกินมีรับเพียงว่าปลาขาวรับเพียงว่าปลาขาวจะพี่จ๋าตัวนี้เอาไปจะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่นะคะพี่จ๋าเอ่อติดเปื้อนติดเหลืองติดสีกินมีนะคะปลาขาวเอาไปให้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทปลาขาวหกสิบเก้าค่ะพี่ต่อไปค่ะ พี่จ๋าตัวนี้สีกรมนะคะสีกรมตัวนี้นะคะพี่จ๋าเป็นกรมลูกไม้ได้ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ใส่ได้ สามสอง สามสี่ โอที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดพี่คะตัวนี้ค่ะรับเพียงว่ากรมลูกค่ะรับเพียงว่ากรมลูกนะจ๊ะพี่จ๋าเอาไปจ้ะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่นะคะพี่ เก้าสิบเก้า กลมลูก เก้าสิบเก้า นะคะต่อไปค่ะสักครู่นะคะ พี่จ๋าต่อไปค่ะตัวนี้สีน้ำเงินน้ำเงินตัวนี้ได้ประมาณ เอส เอ็ม ใส่ได้ สามสอง สามสี่ โอที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดรับถือว่าเงินเอวจะพี่ตัวนี้เอาไปจะพี่ให้อยู่ที่นะคะ สามเก้า เงินเอว สามสิบเก้า ค่ะพี่จ๋าต่อไปค่ะตัวนี้มีแผลนะคะแผลฟรีนะคะเสียค่าส่งเอานะคะต่อไปค่ะ พี่จ๋าต่อไปค่ะตัวนี้นะคะพี่สีม่วงเป็นม่วงดอกได้ประมาณ L L ใส่ได้ค่ะ สามหก สามแปด L สามสิบ สามสิบสองค่ะรับนะคะพี่จ๋าเพียงคำว่าม่วงชั้นค่ะรับเพียงว่าม่วงชั้นนะคะพี่ตัวนี้เอาไปจะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่นะคะเจ็ดสิบเก้าบาทม่วงชั้นเจ็ดสิบเก้าบาทเป็นเดรสนะคะต่อไปค่ะสีดำตัวนี้เป็นดำขาวนะคะพี่ได้ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ใส่ได้ดำขาวสามสิบเก้าค่ะดำขาวสามสิบเก้าค่ะพี่จ๋าต่อไปค่ะตัวนี้สีแดงนะคะสีแดงตัวนี้ช่วงเสื้อเป็นลูกไม้นะคะได้ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ใส่ได้ค่ะสามสอง สามสี่ เอวที่ยี่สิบหก ยี่สิบแปดค่ะพี่ตัวนี้พี่จ๋าตัวนี้ค่ะรับนะคะเพียงกับว่าลูกแดงค่ะหกสิบเก้าบาทลูกแดงหกสิบเก้านะคะต่อไปจ้าโอรสนะคะพี่ตัวนี้ได้ประมาณไซส์ L นะคะไป L กลางๆได้ค่ะไซส์ L ไป L กลางๆได้ติดเปื้อนติดเหลืองนะคะติดสีกินมีบางนิดนึงนะคะรถปลาค่ะเจ็ดสิบเก้ารถปลาเจ็ดสิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะสีขาวนะคะพี่ตัวนี้สีขาวตัวนี้เป็นขาวกระอก เอส เอ็ม ใส่ได้จ้ะ อันนี้นะจ๊ะ เอส เอ็ม ใส่ได้ติดเปื้อนติดเหลืองติดสีกินมีใครรับนะคะเพียงคำว่าอกขาวใครรับเพียงว่าอกขาวจะพี่ตัวนี้เอาไปจะพี่สามเก้าอกขาวสามสิบเก้าบาทค่ะต่อไปค่ะ สีเขียวนะคะ <coughs> ได้ประมาณไซส์ เอ็ม แอล ใส่ได้ค่ะสามสี่ สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปด สามสิบนะคะพี่ใครรับเพียงว่าเขียวดำจะพี่ตัวนี้เอาไปจะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่นะคะพี่สิบเก้าบาทพอเขียวดำสิบเก้าบาทพอนะคะต่อไปจะพี่จ๋าตัวนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นสีแดงคล้องคอนะคะได้ประมาณ เอส เอ็ม ใส่ได้สามสอง สามสี่ เอวที่ยี่สิบหก ยี่สิบแปดรับเพียงว่าแดงคอจะพี่ตัวนี้เอาไปจะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่สามเก้าแดงคอสามสิบเก้าบาทนะคะต่อไปค่ะพี่จ๋าตัวนี้สีชมพูชมพูตัวนี้เป็นชมพูวิ้งวิ้งนะคะได้ประมาณ เอ็ม แอล ใส่ได้สามสี่ สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปด สามสิบนะคะรับเพียงว่าชมวิ้งค่ะพี่เก้าเก้าชมวิ้งเก้าสิบเก้าบาทจะพี่ต่อไปค่ะพี่จ๋าต่อไปตัวนี้สีน้ำเงินนะคะน้ำเงินตัวนี้ประมาณไซส์ เอ็ม แอล ใส่ได้ค่ะสามสี่ สามหก เอวอยู่ยี่สิบแปด สามสิบค่ะพี่ตัวนี้รับนะคะพี่จ๋าเพียงว่าเงินห้อยค่ะรับเพียงว่าเงินห้อยนะคะเอาไปจะพี่จ๋าตัวนี้ให้อยู่ที่ห้าเก้าเงินห้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะพี่ต่อไปค่ะพี่จ๋าต่อไปค่ะตัวนี้นะคะพี่สีดำตัวนี้เป็นดำอ่าเขาเรียกนะเป็นดำขาว เอส เอ็ม ใส่ได้ติดเปื้อนติดเหลืองติดสีกินมีดำขาวสามเก้าดำขาวสามสิบเก้าบาทค่ะพี่ต่อไปค่ะ พี่จ๋าต่อไป ตัวนี้นะคะ แขนกุดสีม่วงค่ะได้ประมาณ S M ใส่ได้ สามสอง สามสี่ เอวที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด รับถือว่ากุดม่วงนะคะพี่จ๋าเอาไปจะพี่ตัวนี้ให้อยู่ที่ สามสิบเก้า กุดม่วง สามสิบเก้า บาทจะพี่ต่อไปค่ะ พี่จ๋าต่อไปค่ะตัวนี้สีเหลืองทองนะคะเอ่อกระอกนะคะตัวนี้ได้ประมาณ S M ใส่ได้ สามสอง สามสี่ เอวที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด รับถือว่าเหลืองทองค่ะพี่จ๋าเอาไปจะพี่ตัวนี้ให้อยู่ที่ สามสิบเก้า เหลืองทอง สามสิบเก้า บาทนะคะ ต่อไปค่ะพี่จ๋าตัวนี้นะคะพี่สีเขียวดำอันนี้ได้ประมาณ S M ใส่ได้เขียวดำเอาไป สิบเก้า บาท เขียวดำ สิบเก้า บาทนะคะ พี่จ๋าต่อไป ตัวนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสีแดงนะคะแดงตัวนี้นะคะ S M ใส่ได้ สามสอง สามสี่ เอวอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด รับพิวัตรลูกแดงค่ะพี่ตัวนี้เอาไปจ้ะพี่จ๋า เจ็ดสิบเก้า บาท ลูกแดง เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ